สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อการรวมข้อมูล ก็คือการ sum หลายๆชีตพร้อมกันนะคะ จากข้อมูลนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหลายๆท่านอาจจะมีการทำ report ที่ต้องทำเป็นรายเดือนทุกๆเดือน แล้วพอสุดท้ายสิ้นปีจะต้องมีการ sum ข้อมูลนั้นรวมเป็นหนึ่งปี ก็ดูจากตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลตั้งแต่เดือนสี่ สองพันสิบเก้า เรียงมาเรื่อยๆ เดือนสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จนถึงเดือนสาม ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วมาสังเกตที่ชีตสุดท้ายจะเป็นการ summary ข้อมูลของตั้งแต่ปี April สองพันสิบเก้า ถึง March สองพันยี่สิบ นะคะ เพื่อให้มาอยู่ในตารางนี้ วันนี้เรามาดูเทคนิคการรวมข้อมูลกันนะคะ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้าง ขั้นต้นนะคะ เราใช้สูตรการ sum ค่ะ เท่ากับ sum นะคะ เปิดวงเล็บนะคะ เราเลือกชีตที่เราต้องการจะรวมข้อมูล ก็คือตั้งแต่สังเกตตรงเมาส์นะคะ สาม ปี สองพันยี่สิบ กดชิปคุมให้ถึงเดือนสี่ ปี สองพันสิบเก้า ชีตสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นเราต้องการ sum ที่ช่องไหนก่อน เมื่อกี้เราจะต้อง sum ที่ช่องนี้ก่อนใช่ไหมคะ ก็คือ ดี ห้า จิ้มที่ ดี ห้า แล้วก็ปิดวงเล็บนะคะ Enter ค่ะ จะเห็นว่าข้อมูลตั้งแต่ชีตเดือนสาม ปี สองพันยี่สิบ จนถึงเดือนสี่ ปี สองพันสิบเก้า ในช่อง D ทุกช่องจะถูกรวมมาไว้ที่ช่องนี้ เราใช้รูดสูตรลงมาได้เลยค่ะ แล้วก็ไปทางขวาก็ได้ค่ะ ก็คือเทสได้เหมือนกัน ก็คือถ้าเป็นช่องนี้ก็จะเป็นซ้ำตั้งแต่เดือนสาม ปี สองพันยี่สิบ ถึงเดือนสี่ สองพันสิบเก้า ในช่อง เอฟ สิบสอง ทั้งหมดค่ะ นะคะ แค่นี้ค่ะ สั้นๆ ง่ายๆ เราก็สามารถที่จะซ้ำข้อมูลทั้งปีหรือว่าทุกชีต แต่มีเงื่อนไขว่าในแต่ละชีตตัว format ตรงนี้ทุกช่องทุกบรรทัดจะต้องเท่ากันค่ะสำหรับการซ้ำหลายๆชีตพร้อมกันมีแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ